ไอ้สมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรียุติธรรม ทำไมมึงไม่ตอบหนังสือกู เกือบ 20 วันแล้ว ที่กูมีหนังสือขอพบมึง ขอสอบถามมึง มึงอาสามารับใช้ประชาชน แต่มึงเสือกไม่รับใช้ประชาชน มึงเป็นรัฐมนตรียุติธรรมได้อย่างไร มึงเป็นสสได้อย่างไร ไอ้วิศิษฐ์ วิศิษฐ์สรอรรถ ทำไมมึงไม่ลงโทษอธิบดีกรมบังคับคดี ตั้งหลายสิบฉบับแล้ว ที่กูร้องเรียนไป ไอ้วิศิษฐ์สรอรรถ ไอ้วิศิษฐ์ วิศิษฐ์สรอรรถ ปลัดกระทรวงยุติธรรม มึงตอบกูด้วย นี่คือกระทรวงยุติธรรมที่ใหญ่โตและโหฐาน